สำหรับใครที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่อยากจะบอกรักคนที่เรารักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนก็ตาม เอ๊ะ แล้วจะบอกยังไงดี เราก็เหมือนกับเขินๆ ไม่อยากจะพูดตรงๆออกไป จะมีวิธีไหนเป็นวิธีที่บอกรักแบบนั้นได้บ้าง วันนี้มี ห้า ภาษารักนะฮะ มาเติมความหวานให้แก่กันและกัน เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีไม่จืดจางมาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ขอบคุณบทความดีๆจาก Mission to the Moon ด้วย โดยอยู่กับผม Kumpanat พอจิตนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ผู้คนมักจะแสดงออกถึงความรักต่อกันมากมายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงนี้ช่วงปีใหม่แบบนี้ใช่ไหมครับ เทศกาลสำคัญสำคัญต่างๆ หรืออาจจะพาคนรักไปเดินเล่นดูบรรยากาศที่ตกแต่งสถานที่ต่างๆ ประดับประดาไปด้วยแสงสีไฟ เติมความหวานและก็ความโรแมนติกให้แก่กันและกันสร้างความสัมพันธ์อันดี โดยทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงของเทศกาลนะครับ ที่อาจจะกลายเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งที่ผู้คนนั้นรอคอยมานานในช่วงของเทศกาลสำคัญอย่างเช่นปีใหม่แบบนี้นะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่พอถึงเทศกาลทีไรคนเรามักจะคาดหวังว่าจะได้รับความรักจากคนรอบข้าง ใครหลายคนก็อาจจะตื่นเต้นที่เตรียมหาของขวัญให้แก่กันและกัน ให้แก่คนรอบข้าง แล้วก็รอคอยที่จะได้แกะกล่องของขวัญที่ตัวเองได้รับมาด้วยนั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่ก็มักจะเฝ้ารอเวลาแห่งความโรแมนติกนี้นะครับ เพื่อจะได้อยู่กับคนรัก แต่สำหรับคนที่อาจจะแสดงความรักไม่เก่งหรืออาจจะพูดไม่เก่ง ไม่กล้าแสดงออกแบบนั้นนะครับ ในช่วงเทศกาลต่างๆแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ยากสำหรับชีวิตเลยทีเดียวใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยเอาบทความดีๆแบบนี้ครับ มาแสดงออกถึงภาษารักที่อาจจะไม่ต้องพูดตรงๆเนี่ยนะครับ ก็รับรู้ได้ว่าเรากำลังแสดงความรักหรือว่าให้ความรักกับคนรอบข้าง หรือว่ากับคู่รักกับเพื่อนกับคนในครอบครัว ได้เหมือนกันนะครับ ลองมาดูกันนะครับ เขาบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับ ที่แสดงความรักนั้นบ่อยมาก แล้วก็สามารถสร้างสรรค์วิธีการในการแสดงความรักได้หลากหลาย มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ หรือว่าสัตว์อื่นๆ ไม่ว่าจะทั้งการพูด การกระทำเล็กๆน้อยๆ รวมไปถึงการกระทำที่ยิ่งใหญ่ ที่กระทบถึงความรู้สึกของผู้ที่ถูกรักนะครับ นอกจากกับมนุษย์ด้วยกันเองแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังแสดงความรักกับสิ่งอื่นๆได้ด้วยทั้งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต้นไม้หรือว่าสิ่งของบางอย่างที่มีคุณค่ากับเราใช่ไหมครับ เราแสดงความรักผ่านทั้งการพูดการสัมผัส การดูแลซึ่งกันและกัน การให้เวลากัน หรือการแสดงความรู้สึกชื่นชมในการที่มีอยู่ของอีกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกก็ตามนะครับ แต่ถ้าอยากจะจัดระบบการแสดงความรักอย่างจริงจังก็ต้องลองยึดตามทฤษฎี ห้า ภาษารักนี้ของแกรี่ แชปแมนดูนะครับ ท่านเป็นนักเขียนชาวอเมริกันเจ้าของผลงานหนังสือที่มีชื่อว่า The Five Love Language How to Express Heartfelt Commitment to Your Mate นะครับ คุณแชปแมนได้กล่าวในหนังสือบอกว่ามนุษย์มีภาษาที่ใช้ในการแสดงความรักอยู่ ห้า ภาษาด้วยกัน โดยภาษารักเหล่านั้นจะทำให้ทั้งผู้ที่บอกรักและผู้ที่รับความรักนั้นสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ความรักที่แตกต่างกันตามรูปแบบและก็ความสัมพันธ์หรือคุณค่าของใครของมันนั่นเอง ในแง่ของความรักความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกนั้นนะครับ การใช้ภาษารักสื่อสารกันและกันเนี่ยจะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักนั้นกระชับหวานชื่น สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น ซึ่งภาษารักทั้งห้านั้นก็จะประกอบไปด้วย ข้อแรกนะครับ เพิ่ม physical touch หรือว่าเพิ่มความใกล้ชิดผ่าน skinship นั่นเอง การถ่ายทอดความรักผ่านการสัมผัส อย่างเช่นการจับมือ การกอด การจูบ การแสดงภาษากายเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เรานั้นสัมผัสตัวกันมากขึ้น อย่างการโอบไหล่ช่วยให้คู่รักนั้นสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อกันมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราได้แตะเนื้อต้องตัวกับคนที่เรารักนะครับ ร่างกายของเราก็จะปล่อยฮอร์โมนแห่งความรัก หรือว่าออกซิโทซินออกมาทำให้สมองของเรานั้นคลายเครียด คลายความเหงา และก็สร้างความผูกพันกับความรักหรือว่าคนรักนั้นได้มากขึ้น ข้อถัดไปครับใช้เวลาที่มีความหมายร่วมกัน สร้างความหวานด้วย quality time นะครับ การใช้เวลากับคนรักก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แสดงออกถึงความรักที่ชัดเจนไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นเวลาที่เป็นช่วงที่เต็มไปด้วยความหมายและก็ความสุข ยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นขยับและก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นการไปเลือกซื้อของเข้าบ้านด้วยกัน การนั่งดูหนังด้วยกัน หรือว่าการอ่านหนังสือด้วยกัน หรืออาจจะเป็นการเดินเล่นไปคุยกันไปนะครับ การไปออกกำลังกายด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อถัดไปนะครับ ช่วยเหลืออย่างเต็มใจแล้วก็หวังดีด้วย act of service นะครับสำหรับคนที่พูดไม่ค่อยเก่งครับ การแสดงความรู้สึกไม่เก่ง หรือว่าไม่ถนัดเรื่องของ skinship นะครับ หากแสดงความรักผ่านการกระทำเพียงเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้คนรักนั้นใจฟูและก็รู้สึกถึงความรักของเราได้เช่นกัน อย่างเช่น อาจจะชงกาแฟให้กับแฟนตอนที่กำลังประชุมอยู่ หรืออาจจะหากิจกรรมที่เราทำไปด้วยกัน อย่างเช่นอาจจะล้างรถด้วยกันทำความสะอาดบ้านด้วยกัน หรือว่าช่วยกันตกแต่งบ้านก็ได้นะครับข้อถัดไปครับ ใช้ words of affirmation นะครับ กล่าวถ้อยคำที่ทำให้คนฟังนั้นรู้สึกถึงการเป็นที่รัก แม้จะไม่กล้าพูดคำว่ารักออกไปนะครับ แต่การที่มีคำพูดอีกไม่น้อยที่สามารถสื่อสารถึงความรักให้ถึงคนรักได้เช่นกัน อย่างเช่นอาจจะเป็นคำชื่นชม อาจจะเป็นการให้กำลังใจกัน หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดเชิงบวก ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมานั่นเอง ข้อถัดไปครับ gift giving มอบของแทนใจ เห็นเมื่อไหร่ก็คิดถึง ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงโอกาสพิเศษ หรือว่าวันสำคัญ หรือว่าต้องเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะมอบของขวัญเพื่อแสดงความรักต่อกันได้ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นดอกไม้สวยๆสักช่อหนึ่ง จะเป็นดอกไม้ที่คนรักของเราชอบ หรือว่าอาจจะเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักเล็กๆก็ได้นะครับ สักชิ้นหนึ่ง เพื่อให้คนรักของเรานั้นนึกถึงเราทุกครั้งที่ได้เห็นสิ่งของนั้นอยู่ใกล้ตัว การเข้าใจภาษารักของฉันและภาษารักของเธอนะครับ การทำความเข้าใจภาษารักก็เป็นเรื่องสำคัญต่อความสัมพันธ์ เพราะว่าการบอกรักอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเรานะครับ เราจึงจำเป็นต้องทำให้ความรักที่เอ่อล้นอยู่ในอกนั้น ส่งไปถึงแฟนของเราให้ได้ หรือว่าคนที่เรารักให้ได้ การรู้ภาษารักของตัวเอง จึงเสมือนกับเป็นการตามหาจุดแข็งของตัวเรานะครับ ที่จะแสดงความรักออกไปนั่นเอง ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่พร้อมที่จะเปิดฝาขวดน้ำให้กับคนที่เรารัก อยากจะผูกเชือกรองเท้าให้เขาเดินได้อย่างสะดวก หรืออยากจะเป่าผมให้หลังจากที่แฟนของคุณนั้นเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ ไม่ว่าจะต้องการช่วยเหลือหรือไม่ก็ตาม นั่นหมายถึงว่าความรักหรือว่าภาษารักของเราก็คือ act of service นะครับ ถ้าเราเป็นคนอวยแฟน อวยแฟนตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรใส่ชุดอะไรทำผมแบบไหน เธอก็ดูน่ารักที่สุดในโลกนี้เสมอนะครับ แปลว่าคุณนั้นมีภาษารักเป็น words of affirmation หรือถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าอยู่กับแฟนบ่อยๆ แม้จะอยู่แค่ในห้องสี่เหลี่ยม ด้วยกันหลายชั่วโมง ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับ กลับกันเรายิ่งชอบที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ นั่นหมายถึงคุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับ quality time ในความสัมพันธ์มากพอนะครับ การสำรวจตัวเองว่าถนัดเรื่องของการแสดงความรักอย่างไรนั้นไม่ยากนะครับ แต่การทำความเข้าใจภาษารักของแฟนกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าปัญหาความสัมพันธ์หลายๆครั้งเกิดขึ้นเพราะวิธีการแสดงความรักและความต้องการที่จะได้รับความรักนั้นแตกต่างกัน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนรักของเราต้องการความรักแบบไหน วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือสังเกตท่าทีของคนรักหรือว่าคนที่รับความรักจากเราไปนั่นเอง ที่เมื่อเราแสดงความรักออกไป หรือสังเกตวิธีแสดงความรักของคนรักของเรา ถ้าคนรักของเราชอบหนุนตักนะครับ นั่นก็เป็นไปได้ว่าภาษาในการแสดงความรักของแฟนของเราก็คือ physical touch หรือถ้าสังเกตได้ว่าแฟนของเรานั้นชอบหาเวลาอยู่ด้วยกัน แม้ว่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมพิเศษอะไรเลยก็ตาม เขาก็อาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่ได้ใช้อยู่ร่วมกันก็เป็นได้ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะปรับอย่างไรหากภาษารักของเราไม่ตรงกันนะครับ การสื่อสารกันคนละภาษาไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่ากระทบต่อความสัมพันธ์กันได้ เป็นไปได้ว่าบางครั้งการแสดงความรักของเราอาจจะถูกตีความไปอย่างอื่น ถ้าเกิดว่าเราและก็แฟนมีภาษารักที่ต่างกันอย่างเช่น การมอบของขวัญให้กับแฟนบ่อยๆ โดยไม่มีโอกาสพิเศษก็อาจจะทำให้คนรักนั้นอึดอัดใจได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับความรักในรูปแบบของสิ่งของ การมอบของขวัญให้เพื่อแสดงความรักมักจะถูกตีความไปในทางลบ อย่างเช่น อาจจะมองว่าเป็นความโลภความโอ้อวด หรือว่าดูเป็นความเป็นวัตถุนิยมมากเกินไปหรือเปล่าในสายตาของคนอื่น แต่ในทางจิตวิทยาครับ คนที่ชอบแสดงความรักหรือว่าอยากให้คนรัก อยากจะให้ความรักในรูปแบบของของขวัญนั้น แสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการให้ความรักเป็นรูปธรรม และเป็นสิ่งที่จับต้องได้นั่นเอง และไม่ว่าของขวัญนั้นจะมีราคาค่างวดมากน้อยเพียงใดก็ตามนะครับ แต่คนที่มีภาษารักที่เป็น gift giving จะตั้งใจเลือกให้แก่คนที่เขารักอย่างจริงจังที่สุด ไม่ใช่แค่หยิบหยิบอะไรที่ใกล้มือมามอบให้กับแฟน ยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเขาเป็นฝ่ายได้รับของขวัญจากแฟน พวกเขาก็จะดูแลรักษาและก็หวงแหนของสำคัญชิ้นนั้น ราวกับว่าเป็นแก้วแหวนเงินทองที่มีค่ามากๆเลยนะครับ ทั้งที่บางทีมันอาจจะเป็นเพียงตุ๊กตาเป็นพวงกุญแจเล็กๆสักตัวหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกับภาษารักในรูปแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่คู่รักแต่ละคนต้อง ทำความเข้าใจกัน แล้วก็รู้จักที่จะปรับตัวเข้ากับการแสดงความรัก แล้วก็ความคาดหวังที่จะได้รับความรักของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าภาษารักก็เหมือนกับภาษาที่เราใช้พูดคุยกันทั่วไป บางคนอาจจะพูดได้ถึงสองภาษา บางคนอาจจะพูดได้ครบทั้งห้าภาษา ขึ้นอยู่กับจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ การที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจการสื่อความรัก สื่อสารความรักออกไปไม่ได้มีเพียงคำว่ารักเท่านั้นที่ทำได้นะครับ ภาษารักทั้งห้าแบบที่เอามาฝากท่านผู้ฟังกันวันนี้ที่ ทางคุณแชปแมนเองก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการรักษาความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับความรักเชิงโรแมนติกนะครับ ของผู้คนทุกเพศทุกวัยทุกๆช่วงความสัมพันธ์ไม่ว่าคู่รักนั้นจะเพิ่งคบหากัน เป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานกัน หรือว่าเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ตาม ถ้าท่านผู้ฟังเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ขัดเขินในการบอกความรักออกไปตรงๆ ก็ลองหาดูวิธีต่างๆเหล่านี้ที่เอามาฝากท่านผู้ฟังกันดูในวันนี้นะครับ บทความวันนี้ขอบคุณบทความดีๆจากทาง Mission to the Moon ด้วยท่านผู้ฟังที่สนใจเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้กับ Blockdit ของ Mission to the Moon นะครับ หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังและก็คู่รักมีความสัมพันธ์ แล้วก็มีความรักที่ดีเพิ่มมากขึ้น ไม่เฉพาะกับคู่รักเท่านั้นนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กับคนรอบข้างกันดู ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด เป็นลูกน้อง เป็น คนในครอบครัว หรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ เป็นใครก็ตามที่เราจะส่งมอบความรักนั้น ลองเอาภาษารักทั้งห้าแบบนี้ ภาษาใดภาษาหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู เพื่อจะได้เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดี เพิ่มความรักที่ดีให้แก่กันและกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ